ใจของเราทุกคนทุกหมู่เหล่าสัตว์ เป็นใจที่ประกอบด้วยทั้งกุศลและอกุศล ถ้าเราจะขัดเกลา ในสิ่งที่เป็นกุศลและอกุศลออกจากใจเรา ฟังดูก็ดูจะแปลกนะ กุศลทำไมเราจะต้องไปขัดเกลามันล่ะ นี่แหละ อกุศลทำไมเราจะต้องไปขัดเกลามัน เรื่องอกุศลนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องกุศลนี่ก็ต้องขัดเกลาเหมือนกัน เพราะว่ากุศลนี่มันก็แฝงด้วยอกุศลที่ซ่อนอยู่ ฉะนั้นทั้งกุศลและอกุศล จึงเป็นสิ่งที่ต้องขัดเกลา ทีนี้วิธีขัดเกลาขัดเกลายังไง ให้ใจมันสะอาด ก็คือ เวลาความคิดที่เป็นกุศล หรือสิ่งที่เป็นกุศล ปรากฏขึ้นในใจ หรือเกิดขึ้นในใจ ก็ให้เราดู สังเกตว่า กุศลที่มันอยู่ในใจเราเนี่ยมันเที่ยงมันแน่นอนหรือเปล่า หรืออกุศลที่เกิดในใจเรา ว่ามันเที่ยงมันแน่นอนหรือเปล่า เช่นความคิดที่เราโกรธเกลียดชังคนนั้นคนนี้ อันนี้มันเป็นอกุศล มันเกิดขึ้นในใจเราได้ไหม ถ้าเราปฏิบัติก็ให้มันเกิดได้ของมัน แต่ไม่นำไปใช้ ไม่ตัดสินใจนำไปใช้ ไม่ตัดสินใจว่าถูกทันทีหรือผิดทันที แต่ให้มันถูกระลึกไว้ในใจ หรือถ้าคนไหนปฏิบัติใหม่ๆ ถ้าอยากสนใจในการวิจัยก็วิจัยใน กายในใจเจ้าของ บางทีเราโกรธนายก ขัดเคืองใจ คับแค้นใจต่อเขา ในวันนี้ เราก็บันทึกไว้ว่า วันนี้มันยังเกิดความคิดความเครียดแค้นกับเขาอยู่ ก็ให้รู้จัก ก็สงสัยมันอะไรเนี่ย ก็อย่าไปเชื่อว่ามันแน่นอน วันต่อมา ก็ตึกขึ้นมาอีก เอ๊ะ มันยังมีอยู่ ก็บันทึกไว้มันยังมีอยู่ เอาเรื่องเดียวนี่ก็ได้ ก็บรรลุธรรมได้ ขัดเกลาเรื่องเดียว วันต่อมาก็ดูอีกก็บันทึกไปอีก มันยังไม่ให้อภัยเขา ดูไปดูไปสังเกตใจเจ้าของไป สังเกตใจไป จนเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีก็ได้ สังเกตไปบันทึกไป ก็จะเห็นว่า บางทีมันเคลื่อนมันแปรเปลี่ยน เอ้า ไปดูอีกวันหนึ่งทำไมมันรู้สึกสงสารเขาอย่างนี้เห็นไหม เห็นอกเห็นใจเขาก็ได้ แต่มันต้องเห็นจริงๆนะไม่ใช่ไปใส่เอา มันต้องเคลื่อนออกมาจากใจจริงๆนั่นเห็นไหมเราก็บันทึกไว้อีกว่านี่เห็นไหมมันแปลเปลี่ยนแล้วนี่ ใจมันแปลเปลี่ยนใจมันไม่เที่ยงแล้วนี่ใจมันไม่แน่นอนแล้วนี่ เราก็ไม่ไปเชื่ออีกในฝั่งกุศลเห็นไหมในฝั่งกุศลนี่ ก็ยังเชื่อไม่ได้อีกก็ ระลึกสงสัยดูต่อไป บันทึกไว้เรื่อยๆนี่ เกี่ยวกับบุคคลคนเดียวนี่แหละ คนคนเดียวนี่แหละ มันก็แปลสภาพไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าโอ้นี่ใจนี่มันเชื่อไม่ได้เลยเนาะนี่ ใจของเราเมื่อเราเห็นใจของเรานี่มันเชื่อไม่ได้ เราก็จะอาศัยผู้รู้ที่อยู่เหนือใจอยู่เหนือกุศล อยู่เหนืออกุศล มันก็ค่อยๆเป็นปัญญาขึ้นมาได้โดยลำดับนั่นเองนะครับขอเจริญ ในธรรม